สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะผมกับ ฟิตชิ่ง อินดี้ นะผม วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆนะมาหมายตรงนี้นะผมนี่หมายทางออกไปหนองแคนะผมก็จะเป็นหน้าปั๊มพีทีตรงนี้นะผมวันนี้เราจะอยู่ฝั่งนี้นะผม นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยครับผมว่าวันนี้เราจะประสบผลสำเร็จเราจะเจอไซส์บิ๊กๆหรือเปล่านะครับผมหรือว่าระหว่างการตกระหว่างการอยู่ตรงเนี้ย มันจะเป็นยังไงครับผมไปลุยกันเลยครับผม ครับผม เหยื่อที่จะใช้วันนี้นะครับผม นี่ครับผม ช็อปฮีโร่นะผมแบ่งใช้ทีละครึ่งถุงนะผม ง่ายๆครับผมเหยื่อสำเร็จรูป เรียบร้อยครับผมไป เราไปลงมือกันเลยครับผมเหยื่อเรียบร้อยคนพร้อมครับผมนี่นะครับผมหมายเรา เอาละมีดึงแล้วครับผมมีดึงแล้ว ว้ามาแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลากระมังไซส์สวยๆแล้วผมวันนี้ก็ความลำบากเราก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยนะผม ความชันนะนี่ครับผม ถ้าเจอปลาใหญ่ๆเนี่ยเราต้องลุยนะเราจะต้องหาที่ลงแบงล่างก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะถ้าเราได้เจอของใหญ่จริงๆแต่ก็ช่างมันถือว่าบรรยากาศมันได้แล้วก็ร่มไม้มันดีนะโอเคมา แค่เพิ่งลงเบ็ดไปก็มาแล้วหนึ่งแต้มมัน เอาคันเดิมเอาอีกแล้ว นี่มันโคตรตะเพียนแล้วครับผมโอ้โหปลาคลองนะเนี่ย ยังใหญ่เลยครับผมเนี่ยฝ่ามือโอ้โหหมานคันเดิมอีกแล้วผม อาทิตย์ที่แล้วก็อย่างเงี้ยคันเดิมกินแล้วกินอีก เลยครับโอ้โหโคตรตะเพียนนะครับผมเบลเลอร์เลยหมานวันนี้ถือว่าเลิกงามยามดีครับผมมาแต่เช้าเลยสองแต้มแรก ครับผมหมาน นู่นคันแรกนู้นกินครับไป ตอนแรกคันนี้เล่นนะครับตอนนี้คันนู้นดึงแรงเดี๋ยวไปดูคันนู้นก่อนนะ เพื่อนๆเฝ้าใกล้ๆเลยนะ มาเพื่อนๆสายๆมาก็เริ่มกินห่างๆนะผมนี่ครับผมปลาตะเพียนมาอีกหนึ่งแต้มครับผม ก็ คันตรงนี้มีอาการตั้งแต่แรกนะครับผมแต่ยังทิ้งห่างไปอยู่เดี๋ยวเฝ้าคันนี้นะผม อ๋อเหมือนคันแรกนู้นจะเล่นครับผม เหมือนคันแรกนู้นจะเล่น นั่นน่ะเล่นแล้ว เอาแล้ว โอ้ยตะเพียนไซส์สวยๆมาอีกแต้มผมโอ้ปลาหมายนี้ตัวเบ้อเร่อเลยผมมัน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  เอาแล้วเอาแล้วคันเดิมเล่นอีกแล้วนู่นคันแรกเล็กๆนู่น คันนี้รู้สึกสายๆจะหมานนะผม ดึงดึดๆๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละเล่นแล้วเล่นแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยตะเพียนไซส์สวยๆมาอีกแต้มผมโอ้ปลาหมายนี้ตัวเบ้อเร่อเลยผมมัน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  อ๋อเหมือนคันแรกนู้นจะเล่นครับผม เหมือนคันแรกนู้นจะเล่น นั่นแหละเล่นแล้วเล่นแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยตะเพียนไซส์สวยๆมาอีกแต้มผมโอ้ปลาหมายนี้ตัวเบ้อเร่อเลยผมมัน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  เอาแล้วเอาแล้วคันเดิมเล่นอีกแล้วนู่นคันแรกเล็กๆนู่น คันนี้รู้สึกสายๆจะหมานนะผม ดึงดึดๆๆเลย เดี๋ยวรอให้ดึงอีกรอบนึงนู่นนู่นเห็นไหมทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว ไปไปไปรอสับเลย รอสับเลยไป โอ้ยตะเพียนไซส์สวยๆมาอีกแต้มผมโอ้ปลาหมายนี้ตัวเบ้อเร่อเลยผมมัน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  มาครับผมวันนี้ เรามีเมนูแนะนำนะผมวันนี้ปลาตากแดดปลาแห้งนะผมเรียกว่าปลาแห้งก็ได้ปลาแห้งต้มยำนะผมเนี่ยผมง่ายๆ ไปไหนมาไหนมีเตาใบนี้หนึ่งใบรับรองไม่อดตายครับผม ครับพอดีที่หมายเราตรงนี้นะผมมีต้นมะขามด้วยก็พอดีเลยเพิ่ม option มาให้มันเปรี้ยวกลมกล่อม ต้มยำมาม่าใส่ปลาแห้งใบมะขามอ่อนโหโคตรฟินครับผม ครับสุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม ต้มยำปลาแห้งใส่ใบมะขามอ่อน นี่ เสร็จแล้ววันนี้เมนู มา เด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำกัน โอ้ยอร่อยมากๆเลยครับพี่น้องเมนูนี้ดูเลยเกลี้ยง ต้มยำปลาแห้งใบมะขามอ่อนใส่มาม่าโอ้โหสุดยอด เนี่ยผมความสุข วันนี้ที่ผมมาที่ผมได้ ก็คือ ความสุขแล้วก็หัวสมองเราเนี่ยผมได้รีแลกซ์มากๆนะผมปกติก็อยู่ขายของเนาะว่างๆก็หยิบเล่นโทรศัพท์เล่นไอ้นู่นไอ้นี่ไปเจอเสพไอ้นู่นไอ้นี่มันก็เหมือนกับว่า มันก็เหมือนกับเราทำให้เราแบบปวดหัวสมองเนาะแต่เรามาอย่างเงี้ยมาอยู่กับแม่น้ำ มานั่งเฝ้าคัน มานั่งได้นั่งดูเบ็ดแล้วก็เรา เหมือนกับว่ามันได้รีแลกซ์มันได้ผ่อนคลายผม ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้าๆนะผม ใครที่อยู่ว่างๆอยู่เขตปทุมหรือเขตไหนก็ไม่ว่าจะเป็นนั่งบ่อหรือนั่งคลองธรรมชาติ ถ้าชอบถ้ามีใจรักในการตกปลาก็มานั่งมาเล่นมาพักผ่อนกันครับผมผลงานได้ไม่ได้ก็ถือว่ามันเป็นองค์ประกอบนะผมอย่างวันนี้ของผมก็เข้าแต่ก็ช้าๆตัวใหญ่ก็ยังไม่มีมานะผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูช่วงบ่ายๆกันอีกสักรอบนะครับผมว่าจะมีตัวใหญ่ๆลงเข้ามาหรือเปล่านะครับผม ครับสวัสดีครับพี่ๆนะเกิดเหตุ อุบัติเหตุนะผม ก็ พอดีกินข้าวเสร็จจะเอาแบตสำรองมาชาร์จนะผมนี่ แบตหมดพอดี โอ้โห ลืมสายชาร์จ แย่เลยพี่ๆเลยนะ แบตหมด ก็จะต้องไฟบังคับไฟจำเป็นจะต้องปิดกล้อง แค่ตรงนี้นะผมวันนี้ ยังไงก็ขอโทษพี่ๆน้าๆด้วยนะผมผลงานก็ถือว่าได้น้อยมากครับผมช่วงเช้าว่าจะรอลุ้นช่วงบ่ายๆเย็นๆอีกสักรอบสงสัยจะไม่มีโอกาสแล้วครับผมเพราะว่าแบตหมดสนิทเลยครับผมก็เลยขอตัวมาปิดกล้องก่อน ยังไงคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะผมมันน่าจะอารมณ์กันได้ปลาน่าจะน้อยๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะผมอาทิตย์หน้าจะเตรียมอุปกรณ์ให้ดีกว่านี้ครับผมคลิปหน้านี้คิดว่าเป็นคลิปของครอบครัวนะผมก็จะพาครอบครัวไปออกหมายสักหนึ่งวันนะสักหนึ่งวันนะผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะผมพี่ๆนะถ้าชอบถ้าถูกใจก็รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับผม